สวัสดีครับพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน ตอนนี้อยู่ถนนบายพาสเลี่ยงเมืองธาตุพนมนะครับ เป็นอุบัติเหตุรถชนกันนะครับ รถรีโว่สีดำชนกับรถมิตซูสีบรอนซ์เงินนะครับ
เร่งเอารถออกเลยครับ เร่งระบายรถเร็ว รถต่อคิวหลายแล้ว
ตอนนี้เจ้าที่กำลังเคลียร์การจราจรนะครับ เพราะว่ากีดขวางการจราจร ชนกันอยู่กลางถนนนะครับ ก็มีคันหนึ่งเลี้ยวออกมาจะกลับรถนะครับ คันดำเลี้ยวออกมาจากที่ตรงไหล่ทางเพื่อจะกลับรถยูเทิร์นตรงนี้นะครับ รถคันสีบรอนซ์เงินมาทางตรง
ระวังนะครับ ระวังเด้อ ระวังเด้อ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ เป็นหน้าโรงงานพลาสติก
ไปมาเลย